พิสูจน์ความนุ่มนะคะ โอ้โห เส้นนุ่มหนึบมากๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเกี๊ยมอีเส้นสดสูตรถุงบีบ เอาใจคนบ้านอยู่ไกลตลาด เจ๊ปานบ้านไกลตลาดมากเลยค่ะ แล้วก็เอาใจคนต่างแดนนะคะ อยากกินเส้นเกี๊ยมอี สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ แป้งข้าวเจ้า แปดช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว สี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งมัน สองช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้แป้งทั้งสามตัวเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เจ๊ปานใช้ปริมาณกะเพื่อให้เพื่อนๆไป เอ่อ คำนวณได้ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำเปล่าลงไป เราให้น้ำเนี่ยเป็นตัวช่วยทำให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ไม่เป็นจับตัวเป็นก้อน ใส่เท่าที่ เอ่อ ทำให้น้ำละลายเลยนะคะ ละลายแป้งให้ทั่ว เราจะไม่ใส่น้ำจนเยอะเกินไป ไม่อยากให้แป้งเหลวนะคะ แค่ทำให้แป้งเนี่ยเขาละลายน้ำก่อน แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วต้มน้ำร้อนเดือดๆนะคะ แล้วใส่ลงไปในแป้งเลย น้ำร้อนจะทำให้แป้งเนี่ยเขาจับตัวเป็นก้อนเหนียวๆหน่อยนะคะ ไม่เป็นแป้งเหลวๆ คนเลยค่ะ ให้แป้งเขาเป็นเนื้อเดียวกัน น้ำร้อนจะช่วยทำให้แป้งสุกในระดับหนึ่งแบบนี้นะคะ เขาก็จะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะหาถุงแกงนะคะ ถุงใส่แกงใส่อาหารเนี่ย เราก็จะเอาแป้งเนี่ยใส่ไว้ในถุงแกงเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วใช้หนังยางมัดปากถุงเลยค่ะ มัดให้แน่นเลยนะคะ แล้วตั้งแก๊สไฟกลางแบบนี้นะคะ ในเนี้ยจะเป็นหม้อน้ำที่เราจะต้ม ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อยเช่นกันนะคะ เวลาที่เรา เอ่อ ต้มแป้งจะได้ไม่ติดกันนะคะ เตรียมน้ำเย็นนะคะ น้ำสะอาดนั่นเอง รอไว้สำหรับแช่เส้น แล้วก็กระชอนนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็จะลดไฟหน่อยนะคะ ให้เป็นไฟกลางไปถึงอ่อน ใช้กรรไกรนะคะ ตัดที่ก้นถุง รูเล็กๆค่ะ ไม่ต้องใหญ่มาก แล้วค่อยๆบีบเส้นออกมานะคะ ใช้มีดเนี่ยตัดให้เป็นข้อๆ เพื่อเส้นเนี่ยจะได้ออกมาเป็น เอ่อ เส้นเสมอกันนะคะ แบบนี้เลยต้มไม่นาน เส้นก็สุกแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นได้เลย เอามาใส่น้ำเย็นที่เราเตรียมเอาไว้แบบนี้ ทำนิดเดียวเองได้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ได้เมนูก๋วยเตี๋ยวสัก สองสาม จานเลยนะคะเนี่ย พิสูจน์ความนุ่มนะคะ โอ้โห เส้นนุ่มหนึบมากๆเลย ทำเองง่ายๆเป็นเส้นสด ใช้แค่แป้งสามตัวนี้เอง ขนาดของเส้นนะคะ เล็กใหญ่เนี่ยแล้วแต่การตัดถุงบีบเลยนะคะ อยากได้อันเล็กอันใหญ่ก็ตัดได้ตามชอบเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมเส้นหน่อยนะคะ อื้อหือ เหนียวนุ่มมาก อร่อยมาก ถ้ายังไม่ทานนะคะ เก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นกินได้นานเลยค่ะ หลายๆมื้อ เพราะว่าเราใส่เกลือกับน้ำมันลงไปถนอมอาหารตอนที่เราต้มนะคะ เจ๊ปานขอตัวเอาเส้นไปทำก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ เส้นเกี๊ยมอีเส้นสดสูตรทำง่าย สูตรถุงบีบ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ